สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่สบายจีกแล้วนะคะ สบายจีก สบายสบายเจก สบายสบายแปลว่าเหมือนมะม่วง จีกก็คือเหมือน ไม่รู้ว่าบอกไม่ถูกอะ สบายจีกนะคะ แล้วก็กำลังจะไปบ้านมิวเนาะ ก็ตอนแรกว่าจะถ่ายคลิปตอนที่ไปซื้อของพวกผักพวกอะไรเงี้ยนะคะ ก็เขาเรียกอะไรนะ ร้อนมาก <laughs> ก็เลยไม่ได้ถ่ายนะ ก็เลย ซื้อรีบซื้อแล้วก็รีบออกมาเลยนะ มิกะก็ดื่มกาแฟอยู่นะคะ เพื่อนๆค่ะนี่ หาเสื้อกล้ามไม่เจอเสื้อกล้าม เพราะว่าบ้านเราร้อนมากเลย วันนี้ไม่รู้กี่องศา 34 มั้ง เช็คเมื่อวานอะ34 35 คือร้อนแบบร้อนอบอ้าวนะคะ แม่มิวก็โทรมาตั้งแต่เช้ามิวนะคะ ให้แม่นะทำ กับข้าวรอก็คือจรวโดงนะ เป็นน้ำพริกกะทินะคะ ที่คนบุรีรัมย์สุรินทร์ชอบทำกินนะก็คือจรวโดงนั่นเองนะคะ แล้วแกก็ไปหาผักแว่นผักอะไรเงี้ยมาให้ แล้วก็ย่างไก่บ้านนะน้องหอยออยแม่นะเธอ มาโฮบตูออยก็คือจรวโดงจรวโดงสระเองนะน้องหอยเคลียนโฮบมันบานโฮบอยู่เฮยเธอคุณเองก็มันจะไงนะ ในสแน็คก็ ออยแม่เธอเสด็จมา อังเหมือนประเทศเจมเองนะเดี๋ยวเองเจมตามประเทศหน่อยโอยกับเธอเนาะจำ ถ้าไปถึงแล้วเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ ไปจ้า
I gave up way too soon. Mm-mm.
ตรงนี้บ้านกระนังนะคะ เขาทำถนนใหม่ ตอนนี้เส้นไป กระสังไปประโคนชัยพระพลาชัยนะเขาทำ4 เลนนะคะเพื่อนๆค่ะนี่เห็นไหม4 เลน ช่วงนี้ก็4 เลนเนาะก็เกิดอุบัติเหตุบ่อยมากเลยนะ เพราะว่ามิวเห็น เพื่อนๆโพสต์ใน Facebook อะไรเงี้ย นี่ไปแล้วจ้า เอาดูดีๆนะมอไซค์ นั่งรถขับรถนานปวดหลังค่ะ <laughs> ปิกะเบรก ตรงนี้เป็น วัดหลวงตาริศนะคะ ไปฝั่งนู้นอะไปบ้านสบาย คือแบบเปลี่ยนเยอะมากเลยอะไม่ได้กลับมา2 ปีเนาะ คือเขาเปลี่ยนเยอะมาก บ้านเรา <laughs> มีกะมอง <laughs> ขับรถ
Märkä selkä kun
มีกะเหงื่อออกแล้วนะคะ ไม่ได้มา2 ปีนะคะจำทางกลับบ้านไม่ได้ <laughs> เขาเรียกอะไรนะถนนมัน4 เลนเนาะแล้วเขาปิดทางเข้าบ้านนะคะทางเข้าไปซอยเข้าทางบ้านอังกรวงอะไรเงี้ยจำไม่ได้ <laughs> เกือบเลยนะคะ ดีนะมิกะจำได้ มิกะยังจำได้กว่ามิวอีกนะตอนนี้ก็อยู่บ้านตะครองใต้แล้วตรงวัดป่าตะครองใต้นะคะกำลังขับไป กระเบย มิกะ กระเบยเสียละ บัฟฟาโล ตอนนี้นะคะก็อยู่บ้านแล้วนะจ๊ะ บรรยากาศ กำลังจะเซ็นขโมย เซ็น เซ็นขโมยเซ็นขโมยเซ็นเปรย
เอาเงินคุณเอง
เบิกสรา
ซาเอ้ยยังเล่นยังไงแต่โชว์คนโชว์นะโม โอ้ซาเน่ยังเล่นยังไงแต่โชว์คนโชว์นะโมซาคนเจ้าก็โมทัตยายโอ้โหซาเอาเอื้อแม่ ในอ้วงเอาแก้เอาดีเอาเลี้ยวนะก็โมเนยยังเล่นยังไงแต่โชว์แล้วนะก็โมเนยยังได้เอ้ยกันใจกล้วยเนี่ยฮะ ยายสมัยเอานมแม่พับไปปิ้งตับไทยนะโอ้ โอ้โมภาษาโกนเจ้าเนื้อนี่ คนเจ้าโมเฮ้ยโอ้ยโหบซาแต่ชาโกกิโอ้ยโหบ ซาจูทไลก็โหบเหมือนนมเวงเนาะ โอ้โหซาเนอตาตะภูมิเจ้าที่ได้ทลีเตร ตาเสตาตนบตาตรังตาโอตาอางตาเสตาตนบตาภูมิเจ้าที่ได้ทลีเตรกโมโอมบซาเนอคนเจ้าโอ้ยโหบซาเฮ้ยเฮาแล้วมันโมโหบแล้วแต่แน่แน่
บรรยากาศในบ้าน <laughs> มิกะ ร้อนไหม หนูกินขนมจีน
The phases of the moon. Mm-hmm. And I know.
สายนี้มีแต่เครียดแทบเนี่ย
หันมานี่เร็ว มานี่เร็ว ปิ๊บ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 
ยายยายตะ
จ้าเอ
เต็งตะเต็งเต็งตะเต็งเต็งนั่นนะ
หันมานี่เร็ว
เต็งเต็งอะไรวิกไม่เล่น
ไปโยโตฟินแลนด์
เด็ดเอ้ย
เอ๊ะ เอ๊ะ หันมานี่เร็ว
นี่ไง
เดี๋ยวจะพาไปชมผักนะคะ อันนี้ก็เป็นมะเขือที่ปลูก นี่ อันนี้เป็นกระโตดนะ มะยม อันนี้គេហៅស្ដីปะ เป็นที่ดองหรือเปล่า เอาไว้ เขาเรียกอะไร น้ำหมักเอาไว้รดผักอะ อ่ะ โจรตราบะนี่ น้องปลูกไว้ ว่าละ อุ้ย คะน้าสวยอะ นี่นะจ๊ะ คะน้าสวยมากเลย เอาไปผัดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ สวนผักนะฮะ อุ้ย จอยคะน้าเหอะ <laughs> มาลวกละออเลยโห นี่ คะน้าสวยมาก ปลูกเองนะ น้องเป็นคนปลูก อันนี้គេហៅថាស្ដីปะ เนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าอะไร ไม่รู้ ผักชีฝรั่ง หอมอะ อันนี้เป็นต้นหอม ต้นหอม มะนาว ผักสลัด ผักชี อุ้ย นี่ มันรัวละออแล้ว ผักชี มะม่วง เอ้ย ไม่ใช่มะม่วง <laughs> มะพร้าว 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 วาระ โอ้โห นี่ ผักคะน้า ผักคะน้าสวยมากเลยเพื่อนๆ อันนี้เป็นผักกาด มะละกอ นู่น ผักชีลาวจ้า อันนี้เป็นมะเขือ มะเขือ อันนี้ต้นตำลึงนะ นี่ ตำลึง ตำลึงจ้า นี่ อันนี้เป็นชะอม มะเขือ กวางตุ้ง ดู อันนี้ก็สวยอะ มะละกอ แตงกวาจ้ะ ถั่ว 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 นี่ ถั่ว ผักบุ้ง แล้วก็ต้นหอม กวางตุ้ง อันนี้เป็นแตงกวา บรรยากาศบ้านนอกก็จะประมาณนี้นะคะ บ้านหมิว ก็ อันนี้เป็นแต่ อันนี้ต้นอะไรอะ ตะไลระเปิดได้นี่ อ๋อ ตะเซาะ แพรตะเซาะ ผักบุ้งตระกูล บ้านนอกก็จะประมาณนี้นะคะ เออ อันนี้ใบแมงลัก อันนี้เพิ่งเกิดนะเนี่ย เห็นไหม ยังไม่โตเลย นู่น ไม่รู้แมงลักเนาะ อันนี้เป็นถั่วลันเตาหรือเปล่า นู่น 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 ถั่วลันเตา อันนี้ต้นไผ่ ต้นไผ่ โอ้ย ผักเยอะ ไม่ต้องซื้อเลย ดู ต้นผักชีเยอะมากเลย ผักชีมันเกิดง่ายอยู่แล้วอะเนาะ ผักชีต้นหอมอะไรเงี้ย ผักบุ้ง อันนั้นข้าวโพด ข้าวโพดจ้า อุ้ย ร้อนมากเลยบ้านเรา กระเดาคลัง อู้ เหงื่อออก บรรยากาศ ตอนนี้คนเริ่มไปแล้วนะคะ อันนี้เป็นไม้ที่แม่ตัดเอาไว้ เขาเรียกนะ จุดไฟอะ
เล็ด
แทดแรด โอ๊ย แทดแรดค่ะ
ทำสิ ทำใส่
จ๊ะเอ๋ก่อนเร็ว จ๊ะเอ๋ กิโน่คลาย เออ กิโน่ กิโน่
โน่
คลาย กิโน่กลัวนะ พาแม่มากินกับข้าวตรงนี้ใกล้ๆ ใกล้ๆ บ้าน จ๊ะเอ๋ ไปเที่ยวทะเลไหมฮะ ไปเที่ยวทะเลอะ เออ
อ่านนะมุย
ฮะ
พอเจือบ
มันเจือบก็มันอยู่อะ จ๊ะเอ๋ก่อน
บายบายก่อน บายบาย เดี๋ยวดูกัน ดูกัน ดูกัน นู่น นู่น ถ้าดูรูป
นู่น คอได้ไหมเนี่ยมันเนี่ย
นู่น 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 ตังนู่น นู่น นู่น
เนี่ยคอ
จะเอ๋ เอาเวียขมู โอ้ย มือ
เอ๊ะ
เอาดู ดูกลางกัน มาจินเนอร์
ทะเล มือเสย
เสยเธอบ่มีหนูถ่ายรูปอ่ะ มือ
ยี่มือวะ
เออ อันนี้ให้
โยเต้า จ้า เอาไป
ยิ้มหวาน
เออ มันเอาค่อยเต้ายังต้องใส่เต้า
นี่นะจ๊ะ ยำไข่เค็ม ได้เยอะมาก นู่น กิโนก็กินข้าวผัดอะไรเนาะ มิกะบอกว่าได้เยอะมาก เอาชิม
กราวเจอนี่เลย
องโกสัวละ
กินอย่างนี้เลย
ปาลีออน
เออนั่นแหละ
เอ้ยป่าเรื่องฟัง
กราวอย่างนี้เลย
เก็บนิดหน่อย
ตำข้าวเหนียว
Sometimes I say that I want you back.
เดี๋ยวพาไปดูฟางนะคะ อันนี้ปั๊ม ร้อนโคตรร้อนเลย นี่ ฟาง ไก่ ไก่เยอะแยะเลย เล้าไก่ บัวยังไม่มานะ บัวตอนเย็นอะ กระเดาละอุ๊ย กระเดาละ
กระเดาซะโอ้ย
กู้มา กู้มา
ถ่ายรูปเก็บปรังได้จ้ะ
ตัวสีกูมา
ถ่ายรูปนะกุ้งสาว
เอ้ยพูดไทย
พูดไทยได้ไหม
พูดไทยนิดหน่อยครับ
ผมนิดหน่อยผมพูดไทย
พูดไทย
หน่อย
นิดหน่อย
มิกะยัวลีโอ นี่ กินข้าวมันไก่
เบียร์เลีย
บรรยากาศตรงใกล้ๆวงเวียนช้างนะคะ มีกระเสียน ยำ อันนี้ข้าวคลุกกะปินะคะ ตรงนู้น ตอนนี้ 2 ทุ่มแล้วนะคะ พาเพื่อนๆเดินดู บรรยากาศเปิดใหม่เยอะมาก อันนี้ส้มตำเมี่ยง ปลา มิกะมาคุยกับน้องแมว มันเดินมาหา เอาไปแล้ว <laughs> ไป ไปเลย
But there were bad days too. And I know love is like the phases of the moon.